ตัวเองอย่างจริงจัง ความแก่ไม่มีวันมาเยือนเราได้หรอกครับ
กัดไม่ต้องมาปลอบใจคุณวาหรอก คุณวารู้ตัวเองดี คุณวาแก่แล้ว คุณวาก็อยากแต่งงานกับผู้ชายโปรไฟล์ดีๆ มีลูกสักสองคน <laughs> คุณวาอยากมีลูก มีลูก ได้ยินไหม คุณวาจะทำพยายามทำทุกอย่าง เสียเงินไปตั้งหลายแสนเพื่อจะได้มีลูกอะ
กัดพูดความจริงนะครับ สำหรับกัดพวกสาวๆยังเทียบคุณวาไม่ได้เลยครับ ก็สวยอยู่
อืม สวย
ทำไมคุณแจ็คต้องทำหน้าทำเสียงแบบนั้นนะคะ
ก็คำว่าสวยของพวกคุณแจ็คก็คือว่า
นางกัด
วัดคุณวา
อย่าเข้ามานะ เมื่อกี้แกด่าฉัน
แต่คำที่กัดพูดไม่ได้ตีความหมายอย่างที่คุณแจ็คเข้าใจนะครับ
คิดว่าฉันโง่หรือยังไง
ทำไมไม่เคยฟังเลยกัน เอ๊ะ ทำไมไม่เคยฟังกันเลยครับคุณวา
โอ้ยหยุดเถอะค่ะหยุดเถอะค่ะไม่เอาไม่เอาไม่พูดแล้ว คุณน้องวาขาเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วนะคะ ดาด้าเธอพาคุณวาออกไปที่หน้าเซตเลย
ค่ะค่ะคุณแจ็ค
และอย่าทำแบบนี้นะครับ กัดเป็นผู้ชายนะครับคุณวา
ใช่ก็ผู้ชายไง มาสิมา มาเร็ว
รัฐกรจะหลอนตัวเองจากลูกจากนี้พยายามหนีวลิตาไล่ปั้มรัฐกรพยายามจะจูบชายหนุ่มไม่ไปทั่วห้อง รัฐกรวิ่งไปยังห้องน้ำวชิตาวิ่งตามไป
คิดว่าน่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ไอ้หน้าอ่อน